หนึ่งจุดห้า นิ้วก็มาเต็มนะครับ มาเต็ม แปดคิวนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นปั๊ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์สอง อ่าตัวปั๊มเนี่ยเป็นตัวผอม เพราะว่าเป็นบ่อสี่นิ้วนะครับ บ่อสี่นิ้ว สี่สิบ เมตร ตัวปั๊มเป็น พันหนึ่งร้อย วัตต์ หนึ่งจุดห้า แรง ปากออก หนึ่งจุดห้า นิ้ว อ่าแปดคิวนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำแปดคิว ก็ นู่นเลยนะครับ น้ำที่เราจะส่งขึ้นข้างบนเลยนะครับ เดินท่อนิ้วหนึ่งขึ้นไปประมาณ แปดสิบ เมตรนะครับ เป็นท่อหนึ่งนิ้วนะครับ เดินขึ้นมา เดินท่อขึ้นมาก่อนเหรอวะ
เดินลง
ฮะ
เดินลงไป
โอ้ ต่ออยู่ในป่านะครับ ต่อท่อขึ้นถัง
ต่อไป หนักๆถึงออกหนาๆนี่จังหน่อยหนึ่ง
ก็ได้ประมาณนิ้วหนึ่งละซ้ำมันละ
เย็นอยู่นี่เย็นเลยนี่
ขึ้นมาสูง